สวัสดีค่ะ อาจารย์ไผ่นางฟ้าประกาศิตค่ะ เปิดชะตารักไขรหัสชีวิตประกาศิตคำทำนาย วันนี้อาจารย์ไผ่นางฟ้าประกาศิตจะมาเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้เข้าคอร์สเรียนไพ่ยิปซีพื้นฐานเบื้องต้นนะคะ โดยผู้สอนก็คือตัวอาจารย์ไผ่เอง อาจารย์ไผ่นะคะ ได้รับรางวัลการันตีมากมายนะคะ เกี่ยวกับการพยากรณ์ด้วยไพ่ยิปซีนะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ได้รับรางวัลสยามกินรีมหาชนนะคะ ในสาขาผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ตัวเลขเบอร์โทรศัพท์และไพ่ยิปซีดีเด่นค่ะ และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รางวัลบุคคลสำคัญสยามทศวรรษนะคะ สาขาผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์เบอร์โทรศัพท์และไพ่ยิปซีดีเด่นค่ะ วันนี้อาจารย์ไผ่ก็อยากจะมาแนะนำนะคะว่าไพ่ที่อาจารย์ไผ่นำมาใช้สอนพวกเราทุกคนนะคะ ก็คือไพ่ชุดนี้ค่ะ ไพ่ชุด Rider Waite ค่ะ นี่ค่ะ เป็นไพ่พื้นฐานนะคะที่คนทั่วโลกนิยมใช้กันมากที่สุดเลยทีเดียว ไพ่ชุดนี้มีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ โดยอาจารย์ไผ่จะแนะนำวิธีการใช้ไพ่ วิธีการจดจำว่าทำอย่างไรถึงจะจำไพ่ได้ง่าย ไพ่ใบนี้หมายความว่าอะไร และบอกวิธีการผสมไพ่นำไปใช้ในการทำนายนะคะ ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องไพ่ยิปซีนะคะ อย่าลืมเข้าคอร์สเรียนกับอาจารย์ไผ่ไพ่ยิปซีพื้นฐานได้เลยนะคะ โดยบอกได้เลยว่าสามารถที่จะดูดวงให้ตนเองยังไม่พอยังสามารถดูให้กับคนอื่นได้อีกด้วย และสามารถนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองอีกด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมค่ะ เข้ามาเรียนกันเยอะๆนะคะ กดสมัครเข้าคอร์สเรียนกันได้เลยค่ะ อาจารย์ไผ่รออยู่และพร้อมจะสอนทุกท่านเลยนะคะ